สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกับครูน้อยคนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมา ทำข้าวคั่วนะครับไปดูกรรมวิธีกันเลยครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะทำข้าวคั่วนะครับ นี่ครับทำจากข้าวสารเหนียว คั่วข้าวเหนียวคั่วข้าวสารเหนียวนะครับ คั่วจนเหลืองหอมเลยนะครับ เนี่ย วิธีการทำข้าวคั่วสูตรครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ ครับในขั้นตอนนี้นะครับข้าวสารเหนียวของเราเนี่ยที่คั่วไว้ก็เหลืองหอมแล้วนะครับนี่ดูจากสีนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเตรียมปั่นนะครับนี่นะครับเตรียมปั่นนะครับเตรียมปั่น นี่ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆอันนี้ อ่ะเราลองดูนะครับลองดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับปั่นเลยครับ ปั่นไปเลยครับนี่ครับนี่แหละครับปั่นใต้ปั่นใต้นี่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับไม่ต้องละเอียดเราปั่นเอง นี่แหละครับ ไม่ ไม่ละเอียดมากพอกลางๆนะครับนี่แหละพอดีเลยนะครับพอดีกลางพอดีนะครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับ